สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในชั่วโมงของวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้มาเจอกันในเรื่องของซูโดกุ <laughs> นะครับ อะไรคือซูโดกุเนี่ย เหมือนไดฟุกุหรือเปล่าครับ เหมือนไหม ไดฟุกุคือ ขนมนะครับ แต่ซูโด
ขนมค่ะ
ไม่ใช่ขนมนะครับซูโดกุเป็น เกมอย่างหนึ่งนะครับที่มาจากประเทศญี่ปุ่น
ชื่อญี่ปุ่นมากเลยคุณครู
มาเริ่มกันเลยนะครับซูโดกุที่ไม่ใช่ไดฟุกุไดฟุกุเป็นขนม
ภาษา
อะไรอะ
อ๋อฮะ
ขนมฟูจิ ไม่ใช่ฟูจิสิขนม
งานดอกไม้ก็มีขายค่ะครู
ใช่ครับงานดอกไม้ครับไดฟุกุนะครับ แต่อันนี้เรียกซูโดกุนะครับซูโดกุครับเป็นเกมปริศนา
อร่อย
นะครับแสนสนุกของญี่ปุ่นนะครับมีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นคนไทยก็เอามาเล่นบ้างนะครับซึ่งเป็นที่นิยมมากๆในญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นเขาถึงฉลาดนะครับเนาะฉลาดมีวินัยประเทศพัฒนาไปไกล
นั่นไงบอกแล้ว ชื่อญี่ปุ่นมาก
นะครับดูบ้านเราครับของญี่ปุ่นเยอะแยะเลยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
เป็นระเบียบเรียบร้อยมีระเบียบวินัย
ประเทศเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
นะครับ สังคมดีสังคมสะอาดใช่ไหมชุมชน
ตรง ใช่ค่ะ สะอาดมากไม่
แม่น้ำลำคลองใสสะอาด
สะอาดมาก
โอ้โหสุดยอดครับ
ไม่เคยมีขยะ
ความสุดยอดอยู่ที่ญี่ปุ่นกันทั้งนั้นเลย
ก็แบบเออใช่มันไม่แบบ
วันนี้เลยเอาเกมจาก
อะไร
ญี่ปุ่นมาให้เด็กๆ
ส่วนมากหนูจะไปค้นใน Google และส่วนมากก็จะดูใน YouTube บ้าง
ใช่
ซูโดกุครับ ซูโดกุช่วยกระตุ้นความคิดครับ ซึ่งการเล่นซูโดกุทำให้ความจำของคนดีขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยซูโดกุป้องกันโรคอัลไซเมอร์ครับเด็กๆรู้จักโรคอัลไซเมอร์ไหม อัลไซเมอร์โรคสมองเสื่อมครับ ทุกคนมีโอกาสเป็นโรค
รู้จักหนูรู้จัก
ได้ทั้งหมดนะครับ
รู้จัก
จำได้แป๊บเดียวก็ลืม
จำไว้เลย ครับ
ใช่คือแบบ
ทุกคนมีโอกาสได้
หนูรู้จักโลกนี้
ทุกคนมีโอกาสเป็นโรคสมองเสื่อมได้ทั้งนั้นโรคสมองเสื่อมคือ
จำได้แป๊บเดียวก็ลืม
ใช่
จำอะไรไม่ได้ครับ จำญาติตัวเองไม่ได้ จำเรื่องราวต่างๆไม่ได้ สุดท้ายคือจำแม้แต่เส้นทางจำ
จำแป๊บเดียวก็ลืม
ที่ชีวิต ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ครับเพราะสมองเสื่อมไปหมดแล้วนะครับ การเล่นซูโดกุช่วยพัฒนาสมองนะครับทำให้ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับ ซูโดกุนะครับเป็น เกมที่ใช้ตัวเลขคณิตศาสตร์แต่ไม่ใช่ใช้วิธีคณิตศาสตร์หมายความว่า ใช้ตัวเลขเฉยๆแต่ไม่ต้องเอามาบวกมาลบมาคูณมาหารนะครับ ซูโดกุมีตั้งแต่ตารางเล็กๆ4x4 ไปจนถึงตารางใหญ่มากเลยครับ 25x25 ระดับอัจฉริยะของโลกครับ ซึ่ง คุณครู ไม่เคยเล่นมาก่อนครับ25คูณ25คุณครูเคยเล่นแค่9คูณ9อะครับสูงสุดละนะครับของ ซูโดกุแต่วันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนทำแค่ตาราง4คูณ4กับ6คูณ6เท่านั้นเองนะครับ ดูตัวอย่างของตารางซูโดกุครับเห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างของตารางซูโดกุนะครับ เป็นแบบนี้ เนาะอุ๊ยขอขยับนิดนึง เป็นแบบนี้ครับนี่คือตารางแรกครับตารางเล็กๆตาราง4คูณ4ครับขีดไม่ตรงอีกแล้ว เว้ย อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตาราง4คูณ4ครับนี่เป็นตาราง4คูณ4นะครับ ปากกากลับด้านไปแล้ว ครับตารางอันเล็กๆอันนี้คือ4คูณ4หมายความว่ามีแนวตั้ง4ช่อง มีแนวนอน4ช่อง ตารางที่2คือตาราง6คูณ6ครับ สุดท้ายตารางข้างบนคือ9คูณ9ครับ ยากขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ ตาราง4คูณ4ง่ายมากครับ
แล้วตาราง 25 คูณ 25ล่ะ
นี่นะ ตาราง4 คูณ 4ง่ายมาก สำหรับกติกาของ ซูโดกุคือสมมุติว่า4คูณ4ตาราง4คูณ4ตัวเลขก็จะมีแค่1 2 3 4โดยที่แนวนอนตรงนี้นะครับเขาเรียกแนวนอน เลขต้องไม่ซ้ำกันครับ1ถึง4ตรงนี้เขาเรียกแนวตั้งครับ แนวตั้งก็ต้อง1ถึง4ก็ต้องเป็นยังไงครับเลขไม่ซ้ำกันสุดท้ายในช่องสี่เหลี่ยมใกล้ๆกันแบบนี้ นี่นะครับ ตัวเลขก็ต้องเป็น1ถึง4ห้ามซ้ำกันนะครับ ตัวเลข ตารางของ6คูณ6ก็จะใช้เลข1ถึงเลข6โดยที่ แนวนอน1ถึง6ห้ามซ้ำกันนะครับแนวตั้ง1ถึง6ห้ามซ้ำกันเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ในนี้1ถึง6ก็ห้ามซ้ำกันนั่นเองเด็กๆพอเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะครับ ดูตัวอย่างครับนี่ง่ายมากเลยครับ ตาราง4คูณ4ครับ แถวข้างบนมีตัวเลขมาให้แล้ว1มีให้แล้ว1 2 3 4ครับ แถวที่3มีตัวเลขกำหนดมาให้4 2 1ขาดเลขอะไรไปครับ ขาดเลข 3
สามค่ะ
ถูกต้องครับขาดเลข 3ครับ
สาม
ต่อไป เรามาทำดูทำแถวแนวตั้งบ้างนะครับทำแนวตั้งลงมาบ้าง มี1กับ3ครับควรใส่เลขอะไรลงไปตรงนี้ครับ
สองกับสี่ค่ะ
สอง
2กับ 4เหรอครับ
สองกับสี่
สองกับสี่ค่ะ
ใส่2ได้ไหม ถูกไหม
ได้
ใส่2ถูกไหมครับ
ได้ค่ะ
สลับที่มันก็ได้
ถูกค่ะ
ถูกไหม
อยู่นะ
ใช่ค่ะ
ถูกหรือเปล่า
ถูกค่ะ
อยู่
ไม่ถูกครับใส่2ไม่ถูกทำไมรู้ไหม
อ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ2ตัวนี้จะไปซ้ำกับ2ตัวนี้ครับ มันอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเดียวกันครับห้ามซ้ำกัน
โอ้ย ด้วย สี่กับสอง
ไหม
ไปสี่ก่อน
ครับเพราะฉะนั้น
สี่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นใส่เลข2 ไม่ได้ครับต้องใส่เลข
เคยเล่นแต่สี่คูณสี่ ตั้งนานแล้ว
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่
ใช่ครับใส่เลข4ครับ
เคยเล่นตอนเด็กแต่ว่าจำไม่ได้
ครับส่วนข้างล่าง
แล้วก็ค่อยใส่สองข้างล่างค่ะ
เลขที่หายไปคือเลข
สอง
2ใช่ไหม
สอ
สอง
ง
คราวนี้ใส่ตรงนี้ได้ละคราวนี้มี1 2 4ตรงนี้ต้องมี3
สาม
สาม กับหนึ่ง
ข้างล่างก็เป็นเลข
โอเคเริ่ม
1ถูกต้องต่อไปครับบรรทัดนี้แถวนี้บ้างแถวนี้แถวนี้บ้าง
เข้าใจละ
มี3มี2อันนี้ควรใส่อะไรครับ1กับ4หายไป ควรใส่
หนึ่ง
1 ถูกต้องใส่4ได้ไหม
หนึ่ง หนึ่ง
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะซ้ำกับ
ไม่ได้เดี๋ยว มันจะซ้ำ
เดี๋ยวมันจะ
ด้านหน้า
กับ4ตรง
ซ้ำกับ
สาม
นี้แล้วก็ซ้ำกับ4ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใส่หนึ่งค่ะ
ต้องใส่1ใส่4เพราะฉะนั้น นี่ก็ต้องเป็นเลข
สี่ อันนี้ก็สามกับ
2 2 ครับไม่ใช่3
สอง สองกับสาม
ได้ใส่3ได้ไหม ไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะไปซ้ำ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ตรงนี้4คูณ4สำหรับเด็กอนุบาลกับป.1 ครับ ตารางซูโดกุ4คูณ4ต่อไปลองมาดู6คูณ6บ้าง
No
เอาละครับยากขึ้นมานิดนึง6คูณ6 6คูณ6เป็นอย่างไรเอ่ย
6คูณ 6 เลข1ถึง 6 ไม่ซ้ำ
เทคนิคคือ ช่องไหนใกล้จะเต็มแล้วฟังนะครับนักเรียนช่องไหนใกล้จะเต็มแล้วให้นักเรียนใส่เติมใส่ช่องนั้นก่อน
กัน
ช่องนี้ใกล้จะเต็มแล้วครับ แถวนี้ใกล้จะเต็มแล้วกับแถวนี้ใกล้จะเต็มแล้ว ให้นักเรียนลองใส่ตัวเลขตรงนี้ได้ไหม
ได้
อ้าวได้ครับเดี๋ยวคุณครูขอลบแป๊บนึงนะครับ
ได้อยู่
วุ่นวายไปหมดเลย
ครูคะอันที่วงกลมเป็นเลขสองอันที่คุณครูวงกลมเป็นเลขสอง
ใส่เลขอะไรดีครับ นี่นะครับ
ระหว่างหนึ่งกับสี่
เป็นเลข2ใช่ไหม
ค่ะ
2หายไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันมี5 1 4 3ขาด2กับ6ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่6 ตรงนี้ได้ไหมใส่6ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะมันจะซ้ำกับ 6ตรงนี้
เพราะว่ามันจะซ้ำกันกับด้านล่างสุด
ถูกต้องเพราะมันจะซ้ำกับ6ด้านล่างต่อไปครับไปเติมตรงไหนดี เติมตรงนี้
เติมข้างบนหนึ่ง
เอา
ตรงนี้จะเต็มแล้วครับเลข
ห้า
เอาห้าค่ะ
อะไรหายไป
ห้าค่ะ
5 หายไป
ห้า
ต่อไปเติมช่องไหนอีกดีครับ
เล่นแต่4x4 6x6 ไม่เคยเล่น
ข้าง
เอาแถวนี้ไหม
อยู่ด้านบนเลขสามข้าง
อ๋ออันนี้นี่เติมแถวนี้
ซ้ายของ
1กับ2หายไปใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เติมเลขอะไรครับนี่
เติมเลข
เลข 2ได้ไหม
เติม
หนึ่งค่ะ
ด้านล่างสุดเติมด้านล่างสุดเติมเลขหนึ่งค่ะ
เลข เติม
เนี่ยเหรอ 1กับ2อย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่ะ ไม่ใช่เพราะว่ามันจะไปซ้ำตัวท้าย
อ๋อ
ใช่ครับมันจะไปซ้ำกับตรงนี้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออจริงด้วย เต็มหนึ่ง
ไหน เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับหลายๆคนเข้าใจแล้ว โอเคครับเพราะฉะนั้นต้องเติมเลข
สองเออหนึ่งไปใส่ด้านบน
ค่ะ
1ไปใส่ด้านบนอุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไร
1มาใส่ด้านบน2ไปใส่ด้านล่างเต็มแล้ว
สองไปใส่ด้านล่าง
เอาช่องนี้แล้วกันช่องนี้ช่องนี้ ช่องนี้ช่องนี้ครับ1 2 5 3ขาด4กับ6
ขาดเลข
4ต้องใส่ตรงนี้
เติมเลขสี่ด้านบนหกด้านล่างค่ะ
ใช่ครับถ้าเอา4ตรงนี้เดี๋ยวก็ซ้ำใช่ไหมถ้า6ด้านบนเดี๋ยวก็ซ้ำตรงนี้อีกนะครับ
ใช่ต้องสลับกัน
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากต่อไปแถวไหนอีกดีแถวนี้แถวนี้แถวนี้จะได้แล้วเนี่ย
เติมเลข
เลข
3 1 4 6
หก หรือหนึ่งเลข
เลขห้าค่ะ
เลข
ได้
เลขหกค่ะ
5 5 5 5 6อยู่นี่ไงครับ
อ๋อห้า
เติม5เติม5
ข้างบน เลขหกใช่ไหม
อันไหนครับ
ข้างบนเป็น เลขหนึ่งหรือเปล่า
แหละ
เนี่ยเหรอครับ
บนเลขห้า
ข้างบนที่มีห้าหกสี่สามอะค่ะ
บนเลขห้า
5 6 4 3 ตรงนี้ควรจะเป็นเลขอะไรครับ
ด้านบนเลขห้า
เลขสอง
ตรงนี้ เลข2กับเลข1 กับ2
เลขสองกับ
เลข
หายไปใช่ไหม
เลข หนึ่งค่ะ
ไม่ใช่เลขหนึ่งเหรอ
1ต้องอยู่ตรงนี้เพราะ2มีตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
2ต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมี1ตรงนี้ นะครับถ้าเอา1สลับกันมันก็ไม่ได้นะครับ ตรงไหนอีกใกล้จะเต็มแล้ว ตรงนี้แล้วกัน
หนึ่งสี่สามสองค่ะ
1 4 3 2เลข 5
ต้องเติม
เลขห้า
กับเลข6 หายไป
ห้าด้านล่างเลขสี่ห้าด้าน
กับเลขหก
5
ล่างเลขสี่หกด้านล่างเลข
6
ก็หก
สามค่ะ
ค่ะ
โอเคครับต่อไปเลขนี้อะไรเนี่ย
เลขสี่
อันนี้ต้องเติมเลขสี่
4 อันนี้ก็ต้องเติมเลข5
กับห้า
ค่ะ
นี่ต้องเติมเลข1นี่ต้องเติมเลข4เยี่ยมมากครับเอาดูแต่ละช่องอย่างนี้สิ
ห้าหนึ่ง
เลขซ้ำกันไหม
ไม่ซ้ำค่ะ
ไม่ซ้ำเลย
ไม่ซ้ำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคแสดงว่าข้อนี้ แนวตั้ง
ถูก
แนวนอน และในช่องสี่เหลี่ยมไม่มีซ้ำเลยใช่หรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นถูกต้องโอเค
ค่ะ
นะครับเด็กๆเข้าใจแล้วเกี่ยวกับซูโดกุ4คูณ4 6คูณ6ป.4 คุณครูให้ไป4คูณ4กับ6คูณ6เนาะไม่ได้ให้9คูณ9ไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครูให้สี่
ถ้า 9คูณ 9นี่โอยากไปอีกนะครับ
เอา
เนี่ยอันนี้คือ9คูณ9
ว่าหก โอ้โห
โอ้ นะครับนี่คือ9คูณ9นะครับ มี25คูณ25ด้วยนะครับแล้วก็โอ้โห
หนูอยากดูยี่ตาราง25 คูณ 25
อยากดู25คูณ25ใช่ไหมครับเดี๋ยวคุณครู
ไปอยู่คนเดียวดีกว่า
ขอไปหาแป๊บนึงนะครับ มีให้ดูครับ25คูณ25นะครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคุณครูแชร์ให้ดูนี่ครับ
ไม่เอา
เจอแล้ว เห็นหรือยัง
โอ้
เอา
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ25 คูณ 25
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เอาไม่มีทางเอา
เป็นยังไงบ้างสะใจไหม
สมองแตก
คิดเป็น 10 ปีก็ยังไม่ได้มั้ง
แล้วไม่อยากเอาอ่ะ เห็นแล้วไม่อยากเอา
โอ
ครู
้
คือช่องเดียวก็แบบสมองหัวแล้วอะ
หนูก็ยังไม่
โอ้ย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  นี่ครับตาราง25คูณ 25
ทำ แบบนี้
โอ้โหครับ
ยาก
หนูกำลังทำอะไรหูฟังตัวเอง
โอ้โห นะครับ
ทำทำไมอ่ะ
หุยหุย
ไม่รู้อยากทำอ่ะ
ถ้าหนูได้เล่นแบบนี้นะ ข้านเถอะ
เอา
มันยากมาก
ยากมาก
นะครับเรียบร้อย
ยากมาก
เฮ้ย ปิดไปแล้วอ่ะ
อะไร
หุย หน้าจอเด้งไปเด้ง
ออก
คืน
อะไรนี่อะไรนี่
ไปแล้ว
ทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้ครับ
ใคร
มันเกิดอะไรขึ้น หูไม่ดีหรือเปล่า
เมื่อกี้ใครเปิดเพลง
อ้าว ไม่รู้
โอเคกลับมาละ
ไม่เห็นกลับมาเลยหนูหน้าพิมพ์
เปิดหรือเปล่า
เรียบร้อย
หน้าจอว่าง
เห็นหน้าพิมพ์แบบ อยากเห็นหน้าพิมพ์
ตอนนี้
ฮะ
เห็น PowerPoint หรือยังกลับมาเห็น PowerPoint หรือยังครับ
ไปเลย
แล้ว
แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณครู
ไปแล้ว
ก็ เวลาที่เหลือนะครับคุณครูให้นักเรียนทำ ใบงานที่คุณครูแจกให้เมื่อวานนะครับ
โอ้ปะคะ
และเสร็จแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ นำมารวบรวมที่หัวหน้าห้องเนาะหัวหน้าห้องมาส่งครูอีกทีนะครับมีซูโดกุ4คูณ4กับ6คูณ6นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป 4/1 นะครับยังไงก็ วันพรุ่งนี้นะครับนำงานมาส่งด้วยเดี๋ยวเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ทำงานต่อไปนะครับโอเคไหมครับ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ลานักเรียนไปก่อนพบกันใหม่ โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ